สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่5ตัวเลือกมิดฟิลด์ตัวรับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรคว้าตัวในตลาดหน้าหนาวนี้ คนที่1ครับดีแคนไรซ์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดแน่นอนว่าอันดับที่1ที่แฟนบอลปีศาจแดงโปรดปรานมากที่สุดคงหนีไม่พ้นดีแคนไรซ์ที่ตกเป็นข่าวคราวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่พัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็นกำลังสำคัญให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็เป็นกำลังสำคัญให้กับทัพอังกฤษในยุคของเกรซเซาเกตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่แฟนบอลปีศาจแดงนะครับจำนวนมากมายก็อยากได้ทีมรักของตนนั้นซื้อมิดฟิลด์วัย2ปีรายนี้มาเสริมทัพเช่นเดียวกันครับเพราะเป็นนักเตะที่นอกจากเล่นเกมรับได้ดีแล้วยังเติมเกมบุกได้อย่างดีเยี่ยมด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะใช้เจสซี่ลินการ์ดครับเป็นส่วนหนึ่งในการยื่นซื้อดีแคนไรซ์แต่ก็ยังไม่ใช่งานที่ง่ายเลยเพราะมีอีกหลายทีมนะครับที่ให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นเชลซีเป็นต้น แข้งที่2ครับ เคลวินฟิลิปชื่อของฟิลิปครับเธอตกเป็นข่าวพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษรายนี้สามารถสร้างผลงานอย่างโดดเด่นกับลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็การเล่นให้กับทัพสิงโตคำรามดาวเตะวัย 25 ปีรายนี้ถือเป็นกองกลางพลังไดนาโมที่มีความดุดันในการตัดเกมรวมถึงสามารถเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกได้อีกด้วยแถมยังวางบอลยาวได้อย่างแม่นยำอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าทั้งสองสโมสรจะเป็นคู่อริร่วมกันมาตลอดแต่ก่อนหน้านี้ยุงทองเองก็เคยเสียนักเตะคนสำคัญให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนอย่างเช่นเอริกคันโตนาอลันสมิธและก็ริโอเฟอร์ดินานด์มาแล้วและก็ส่งผลให้ดีลนี้นะครับมีความเป็นไปได้ไม่น้อยเช่นเดียวกัน คนที่3ครับอับดุรายดูกูเล่มิดฟิลด์จอมบูชาวฝรั่งเศสสามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นสุดๆกับทัพทอฟฟี่สีน้ำเงินในฤดูกาลนี้ภายใต้การกุมบังเหียนของราฟาเอลเบนิเตสโดยทำไปแล้วทั้งหมด2ประตูกับ4แอสซิสต์ดาวเตะวัย 8 ปีรายนี้ถือเป็นมิดฟิลด์สไตล์ box to box ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดเกมคู่แข่งโดยในเกมนี้นะครับพวกเขามีสถิติในการเข้าปะทะ 2.7 ครั้งต่อเกมแต่กระนั้นนะครับเจ้าตัวยังมีทั้งความเร็วและไปกับบอลได้ดีซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยมักจะมีส่วนร่วมกับเกมรุกของเอเวอร์ตันอยู่เสมอในขณะที่โทนี่คลาสคาริโนนะครับกูรูฟุตบอลและก็อดีตนักเตะของเชลซีนั้นถึงกับออกมาเชิดชูดูกูเร่ด้วยว่าคือมิดฟิลด์อันดับที่1ของพรีเมียร์ลีกในตอนนี้และเชื่อว่าเขาคือแข้งที่ปีศาจแดงนั้นกำลังขาดอยู่ผมเชื่อว่าในพรีเมียร์ลีกชั่วโมงนี้นะครับไม่มีกองกลางคนใดนะครับจะดีไปกว่าดูกูเร่อีกแล้วและเมื่อมองไปที่แดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันชัดเจนแล้วนะครับว่าเขายังขาดนักเตะแบบนี้อยู่ คนที่4ครับอีฟบิสุมาชื่อของดาวเตะชาวมาลีเริ่มเป็นที่คุ้นหูของแฟนบอลในหลายทีมมากยิ่งขึ้นโดยนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากลิวมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงปี 2018 แข้งวัย 25 ปีรายนี้ก็ยกระดับฝีเท้าขึ้นมากลายเป็นห้องเครื่องคนสำคัญให้ทีมลูกนางนวลนั้นไปเป็นที่ร้อยแล้วและตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมชั้นนำแล้วก็หนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บิซูมากลายเป็นหัวใจแดนกลางของทีมลูกนางนวลซึ่งคอยควบคุมจังหวะในการเล่นให้กับทีมโดยมีทีเด็ดอยู่ที่การเข้าปะทะและการแย่งบอลมาครอบครองและการมองหาเพื่อนร่วมทีมเพื่อโต้ตอบคู่แข่งอย่างรวดเร็วซึ่งน่าจะเข้ามาเป็นตัวแทนของเฟสได้เป็นอย่างดีและคาดว่าดีลนี้นะครับจะมีราคาไม่ต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์ คนที่ 5 ครับรูเบน เนเวสของวูฟแฮมตันนับตั้งแต่ที่เนเวสย้ายมาจาก FC ปอร์โตครับมาเล่นให้กับวูฟแฮมตันเมื่อปี 2017 เจ้าตัวก็กลายเป็นขุนพลเอกในแดนกลางซึ่งมีส่วนสำคัญพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาบนลีกสูงสุดได้อีกครั้งหนึ่งแม้ว่าวูฟแฮมตันนะครับจะมีฤดูกาลที่ยากลำบากในซีซั่น 2020 และ 21 นี้เพราะหลังจบอันดับที่ 14 ในตารางพร้อมแยกทางกับกุนซืออย่างนูโน่ เอสปิริโต ซานโตครับแต่รูเบน เนเวสนั้นยังเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่มีผลงานอย่างน่าประทับใจในที่สุดของพรีเมียร์ลีกดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้ถือเป็นมิดฟิลด์ครบเครื่องอีกหนึ่งคนนะครับนอกจากจะเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วการวางบอลยาวได้อย่างแม่นยำถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับของเจ้าตัวรวมถึงการยิงไกลจากนอกกรอบได้อีกด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่3มิดฟิลด์ของยูไนเต็ดได้ในเวลานี้ทั้งเฟส สกอตต์ แม็กโทมิเน่และก็เนมันยามาติดไม่ตอบโจทย์ด้านนี้มากเท่าไหร่นัก สำหรับข่าวต่อมา มาเชล บรันผู้อำนวยการของฟุตบอลเอเวอร์ตันครับเปิดเผยว่าสโมสรได้มีการทาบทามดอนนี่ ฟานเดอร์บิกกองกลางตัวสำรองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมเมื่อช่วงเดือนมกราคมในซีซั่นก่อนตามการรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวนะครับบอกว่าดาวเตะชาวดัตช์รายนี้ไม่ค่อยรับโอกาสในการลงสนามให้กับทีมปีศาจแดง เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแม้ว่าจะย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง 40 ล้านปอนด์ครับซึ่งทำให้เขากลายเป็นที่หมายตาของหลายทีมในพรีเมียร์ลีกโดยหนึ่งในนั้นคือเดอะทอฟฟี่ซึ่งทางผู้บริหารของสโมสรได้กล่าวว่าพวกเขาเคยมีการเจรจาเพื่อดึงดาวเตะรายนี้มาร่วมทีมเช่นกันในช่วงเริ่มต้นของตลาดซื้อขายเรามีการสอบถามไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วแต่มันก็เป็นไปไม่ได้และในช่วงท้ายของตลาดผมได้รับโทรศัพท์จาก กูโดอันแบรครับเอเย่นต์ของนักเตะซึ่งก็บอกกับเราว่าเขาอาจจะปล่อยแบบยืมตัวชั่วคราวแต่ก็ถูกแคนเซิลในนาทีสุดท้ายและต้องหยุดอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากสำหรับโรนี่ ฟันเดอร์บิกผู้ที่เล่นดีมากๆอีกคนหนึ่งไม่ต้องสงสัยเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาเป็นเด็กที่อยากลงสนามและต้องการกลับมาสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งแต่คุณก็รู้ว่านั่นคือสโมสรที่มีความกดดันอย่างมหาศาลและก็มีการแข่งขันที่ดุเดือดคุณได้เห็นนักเตะบนม้านั่งสำรองของยูไนเต็ดในเกมล่าสุดซึ่งมีทั้งคริสเตียโน โรนัลโด เจดอน ซันโชและก็พอล ป็อกบา สำหรับข่าวต่อมาแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าดาวิน นูเวสกองหน้าฟอร์มแรงของเบนฟิก้าเหนือลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกที่มีข่าวความสนใจในนักเตะรายนี้อยู่ตามการรายงานจากเดลิสตาร์ครับดาวยิงสัญชาติอุรุกวัยรายนี้เพิ่งระเบิดฟอร์มยิงคนเดียว2ประตูช่วยให้เหยี่ยวลิสบอนนะครับเอาชนะบาร์เซโลนาไป 3-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนนูเนตเพิ่งย้ายมาเล่นในลีกโปรตุเกสเมื่อปีที่แล้วและตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยกลายเป็นเป้าหมายของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชลซีรวมทั้งบาเยิร์นมิวนิกขาใหญ่จากบุนเดสลีกาด้วยอย่างไรก็ตามครับการรายงานจากเดลิสตาร์นั้นระบุว่าทีมเรือใบสีฟ้าเองนะครับของเป๊ป กวาร์ดิโอลา ถูกยกเป็นเต็งหนึ่งในการกระชากกองหน้ารายนี้ไปร่วมทีมเนื่องจากพวกเขาค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเบนฟิก้านั่นเองครับในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาซิตี้เคยทำการซื้อขายนักเตะกับทีมยักษ์ใหญ่จากลิสบอนไปถึง 2 ราย นั่นก็คือเอเดซอนผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลที่มีค่าตัว 36 ล้านปอนด์ในขณะที่เมื่อซัมเมอร์ปี 2020 ครับพวกเขาได้คว้าตัวรูเบน ดิอาสมาร่วมทีมโดยมีค่าตัวสูงถึง 62 ล้านปอนด์ในขณะที่มีการปล่อยนิโคลา โอตาเมนดี้ให้กับทีมจากโปรตุเกสด้วย สำหรับข่าวต่อมา กันโซเมคาโต้ครับสื่อดังของอิตาลีรายงานว่ายูเวนตุสแล้วก็อินเตอร์มิลาน2ยักษ์ใหญ่แห่งกันโซเซเรียอิตาลีสนใจที่จะคว้าตัวดอนนี่ ฟันเดอร์บิกมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ดิ้นรนอย่างหนักในการต่อสู้แย่งชิงตำแหน่งกับปีศาจแดงแต่ก็ยังแทบไม่ได้โอกาสในการลงสนามโดยล่าสุดนะครับเกมพบกับบียาเรอันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แสดงการไม่พอใจอย่างชัดเจนที่ไม่ได้ลงเล่นช่วยทีมในนัดนี้ที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวมีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงต้นซัมเมอร์ก็เกือบย้ายไปเล่นให้กับเอเวอร์ตันตามการรายงานข่าวจากอังกฤษเนี่ยแต่ถูกสโมสรขัดขวางในช่วงท้ายล่าสุดเนี่ยสื่อแดนรองเท้าบูทรายงานว่าม้าลายแล้วก็งูใหญ่นะครับต่างให้ความสนใจฟานเดอร์บิกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นความมุ่งมั่นที่จะลงเล่นในการค้าแข้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและก็ต้องการตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์เดือนมกราคมนี้ฟานเดอร์บิกลงเล่นไปทั้งหมด 39 เกมให้กับปีศาจแดงนับตั้งแต่ที่ย้ายมาร่วมทีมโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับถูกส่งในฐานะตัวสำรองโดยทำไปทั้งหมด 1 ประตูกับ 2 แอสซิสต์ สำหรับข่าวต่อมาครับโซชามีการถูกหลายๆสื่อนะครับตั้งคำถามว่าการนำเมสันกรีนวูดเองเนี่ยเป็นหนึ่งในดาวรุ่งไฟแรงของสโมสรที่แท้จริงออกไปเล่นในตำแหน่งปีกขวาของทีมนั้นๆทั้งๆที่ทีมมีปีกขวาอาชีพอย่างมากมายโดยก่อนหน้านี้นะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา สโมสรเพิ่งทุ่มเงินซื้อมหาศาลนะครับในการดึงตัวของซานโชหนึ่งในปีกชื่อดังจากเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพซึ่งเจ้าตัวนะครับมีดีกรีติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโร 2020 นะครับแต่ได้กลับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับสโมสรในเพียง 5 เกมจากทั้งหมด 9 เกมที่ผ่านมา และก็อยู่ครบ 90 นาทีเพียง 1 เกมเท่านั้น ซึ่งหลายสื่อนะครับได้วิเคราะห์ไปในทางเดียวกันว่า แม้ว่าทีมนี่จะซื้อซานโชเข้ามาด้วยฟอร์มการเล่นที่บวกกับโอกาสในการลงสนามที่ยังไม่สม่ำเสมอให้กับโซชาซึ่งยังไม่ได้ไว้วางใจให้เล่นตำแหน่งนี้แบบเต็มตัวและก็นั่งให้เป็นมานั่งสำรองเพื่อดูฟอร์มและก็รอโอกาสต่อไปและก็ได้ไว้ใจให้กับเมสันกรีนวูดนั้นลงเล่นตำแหน่งนี้เรื่อยต่อมาสำหรับกรีนวูดแล้วนะครับในซีซั่นนี้ซัดช่วยทีมไปแล้วมากถึง 3 ประตูแต่เจ้าตัวนั้นเนี่ยกลับไม่ได้ยิงประตูมาแล้ว 6 นัดติดต่อกันในทุกรายการในขณะที่ซานโชนั้นก็ยังไม่มีโอกาสที่จะทำประตูหรือแอสซิสต์แม้แต่ครั้งเดียว อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ